สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำลอดช่องแก้วมันม่วงค่ะ ค่ะก็จะมีมันม่วง มีน้ำเปล่า มีแป้งถั่วเขียว มีแป้งมันค่ะนี่คือส่วนตัวลอดช่องนะคะ ส่วนกะทิก็จะมีกะทิ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ใบเตย เกลือ ค่ะ ส่วนท็อปปิ้งก็จะเป็นลูกชิดค่ะ จะเป็นแตงไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่เราชอบนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ เราก็จะทำน้ำกะทิก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ละลายน้ำตาลค่ะ ใบเตยค่ะ หลังจากน้ำตาลเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นกะทิค่ะ ต้องรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ รอให้เขาเดือดแล้วให้น้ำตาลละลายก่อนนะ ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งไม่นานนะคะ เอาแค่เขาร้อนขอบๆนี่ก็พอนะ แค่ข้างขอบข้างๆเนี่ยเขาเดือด แล้วเราก็จะพอเลยค่ะ ไม่เอาแตกมันนะคะ ค่ะ พอเขาเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาปั่นมันม่วงค่ะ มันม่วงนี้ปอกเปลือกทำความสะอาดแล้วก็นึ่งจนสุกแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปั่นค่ะ ปั่นแล้วมันจะได้ละเอียดนะคะ ถ้านำไปบดมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองค่ะ สีสวยมาก ค่ะก็จะมีเศษ มันม่วงนะคะค่ะจากนั้นก็จะพอแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมแป้งเลยค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งถั่วเขียวค่ะ คนให้แป้งละลายค่ะ หลังจากแป้งละลายแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะนำมากรองใส่กระทะค่ะ ค่ะจากนั้นกวน ไฟเบาๆนะคะ เปิดไฟเบาๆกวนค่ะ ค่ะกวนไปในทางเดียวกันนะคะ กวนจนกว่าเนื้อ ตัวลอดช่องเขาจะ เงานะคะ ค่ะนี้เขาก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็คนไปค่ะ คนไปในทางเดียวกันนะคะ คนไปจนกว่าเขาจะขึ้นเงานะคะจนกว่า ตัวขนมจะสุกขึ้นเงานะคะ ค่ะนี้เราก็กวนมาประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะขึ้นเงาประมาณนี้นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ จากนั้นให้เราเทใส่ที่บีบลอดช่องนะคะค่ะจากนั้นเราก็จะเตรียมน้ำใส่น้ำแข็งรอไว้นะค่ะจากนั้นเราก็จะบีบเลยค่ะจากนั้นก็จะบีบลงไปค่ะแล้วก็จะบีบหยุดบีบหยุดนะคะบีบ หยุดค่ะ ค่ะแล้วก็บีบ แล้วก็หยุดค่ะ ค่ะบีบค่ะ ค่ะเราก็ได้สีสวยๆแบบนี้นะคะ หยุด ใครอยากได้ตัวยาวก็บีบยาวๆนะคะใครอยากได้ตัวสั้นก็บีบหยุดบีบหยุดนะคะ บีบ หยุด ก็จะได้ตัวสวยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราบีบลงในน้ำเย็นแล้วนะคะค่ะจากนั้นเราก็จะมาดูตัวลอดช่องกันค่ะ เนี่ยค่ะสวยมากเห็นไหมคะ นี่คือตัวลอดช่องที่เราได้นะคะ เราจะแช่ในน้ำเย็นสัก5 นาทีนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ ส่วนท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีแตงไทย นี่คือลูกชิดนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ลอดช่องค่ะ ลอดช่องแก้วมันม่วงนะคะ ลูกชิดค่ะ แตงไทยค่ะ น้ำแข็งค่ะ กะทิเราก็เย็นพอดีนะคะ ทำกินในวันครอบครัวนะคะ ชิมค่ะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ หอมมัน อร่อยมากค่ะ ค่ะ ลอดช่องแก้วมันม่วงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ